มาแล้วค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆกันทุกคนเลยนะคะมาพบกันอีกเช่นเคยค่ะสําหรับช่องหวยเด็ดเด่นดังนะคะและงวดนี้ค่ะขอบอกว่าเด็ดมากๆเลยค่ะทางช่องได้เลขเด็ดเลขขันน้ํามนนะคะงวดวันที่16ทธันวาคม2564เอามาฝากเพื่อนๆกันทุกคนเลยค่ะแต่ก่อนที่จะไปรับชมนะคะก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน ปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะเลขเด็ดขันน้ำมน์ววดนี้ค่ะจะมีเลขเด็ดอะไรบ้างนั้นไปชมกันได้เลยค่ะเตรียมกระดาษจดไว้ได้เลยนะคะหวยมีไม่เยอะค่ะตัวแรกนะคะเป็นเลข3ตัวค่ะเน้นเน้นชัดๆกับเลขนี้เลยค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะและตัวนี้ค่ะไปดูตัวต่อไปกันต่อเลยค่ะยังคงเป็นเลข3ตัวเหมือนเดิมนะคะตัวแรกค่ะมาแล้วค่ะ นี่นะคะตามด้วยตัวนี้ค่ะและตัวนี้นะคะเน้นเน้นชัดๆเลยค่ะกับเลข3ตัวนะคะเลขเด็ดทันน้ำมนค่ะงวดวันที่16ทธันวาคม2564นะคะ เป็นเลข3ตัวสุดท้ายแล้วนะคะต่อไปค่ะจะเป็นเลข2ตัวแล้วค่ะไปดูเลข2ตัวกันต่อเลยค่ะเลข2ตัวนะคะตัวแรกค่ะมาแล้วค่ะนี่นะคะตามด้วยตัวนี้ค่ะ ไปดูตัวต่อไปกันต่อเลยค่ะยังคงเป็นเลขสองตัวเหมือนเดิมนะคะตัวแรกค่ะชัดๆค่ะตามด้วยตัวนี้ค่ะ และเลข2ตัวสุดท้ายนะคะสำหรับเลขเด็ดขันน้ำมนงวดนี้ค่ะเป็น2ตัวสุดท้ายแบบเน้นๆเลยนะคะตัวแรกค่ะมาแล้วค่ะนี้นะคะตามด้วยตัวนี้เลยค่ะเป็น2ตัวสุดท้ายแล้วนะคะเอามาฝากเพื่อนๆกันทุกคนเลยค่ะ ขอให้ทุกคนถูกหัวรวยเบอร์นะคะและอย่าลืมค่ะถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอให้ทุกคนถูกหัวรวยเป็นเศรษฐีกันทุกคนเลยนะคะแล้วพบกันใหม่งวดหน้าค่ะสำหรับงวดนี้สวัสดีค่ะ